สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปูวงศ์เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรกติดตามความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกไปตลอดกาล ล่าสุดสงครามรัสเซียกับยูเครน ต้องบอกว่าเดือดผุดๆ เพราะ สหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโจไบเดนได้อนุมัติให้ยูเครน ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล เอ แท็ก โจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้ ยูเครนใช้ขีปนาวุธสหรัฐครั้งแรกโจมตีคลังอาวุธในรัสเซีย ยูเครนใช้ขีปนาวุธครั้งแรกโจมตีคลังอาวุธในรัสเซีย สำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งรายงานว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียเผย ยูเครนยิงขีปนาวุธพิสัยไกลที่สหรัฐส่ง มาให้โจมตีรัสเซีย ในวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือหนึ่งวัน หลังจากวอชิงตันอนุญาตให้โจมตีได้ กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่ายูเครนใช้ระบบขีปนาวุธยุทธวิธีของกองทัพ เอ แท็ก โจมตีภูมิภาคเบรียนของรัสเซียเมื่อเช้าวันอังคารขีปนาวุธห้าลูกถูกยิงตกและหนึ่งลูกได้รับความเสียหายโดยสะเก็ดขีปนาวุธทำให้เกิดไฟไหม้ที่ฐานทัพทหารในภูมิภาคดังกล่าว การโจมตีครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ขีปนาวุธพิสัยไกลถูกใช้ในดินแดนรัสเซีย และเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่วอชิงตันส่งสัญญาณว่า ยูเครนได้รับอนุมัติให้ยิงขีปนาวุธแอร์แท็กเข้าไปในรัสเซียได้ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัสเซียกล่าวว่าการโจมตีใดๆก็ตาม จะกระตุ้นให้เกิดการตอบโต้ที่เหมาะสมและหนักหน่วง ยูเครนโจมตีคลังอาวุธท่ามกลาง รายงานที่รัสเซีย ใช้ระบบ เอ แท็ก ของสหรัฐเป็นครั้งแรก กระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการระบุว่าการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นในวันอังคาร เวลาตีสามยี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น ส่วนเวลาในประเทศไทยคือ เจ็ดโมงยี่สิบห้านาที เพลิงไหม้ที่เกิดจากเศษซากขีปนาวุธลูกหนึ่งถูกดับลงอย่างรวดเร็วและไม่มีผู้เสียชีวิต ก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนยืนยืนยันว่าได้โจมตีคลังอาวุธในภูมิภาคเรียนของรัสเซียแต่ไม่ได้ระบุว่ามีการใช้ระบบ ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐ เอ แท็ก หรือไม่ กองทัพยูเครนระบุว่าการโจมตีคลังอาวุธที่อยู่ห่างจากชายแดนประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร ใกล้เมืองคาราเชฟทำให้เกิดระเบิดติดตามมา สิบสอง ครั้ง ขณะเดียวกันเมื่อเช้าของวันอังคารประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้อนุมัติเปลี่ยนแปลงหลักการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซีย โดยกำหนดเงื่อนไขใหม่ที่ประเทศ จะพิจารณาใช้คลังอาวุธของตน เงื่อนไขใหม่ระบุว่าการโจมตีจากรัฐ ที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์หากได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจนิวเคลียร์จะถือว่าการโจมตีรัสเซียร่วมกันซึ่งข้อกำหนดดังกล่าวเป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตียูเครน อันนี้เป็นข่าวจากสำนักงาน สำนักข่าวรอยเตอร์และ บี บี ซี นะครับ นี่มา อัปเดตว่าตอนนี้สถานการณ์โลก แล้วสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนั้นต้องบอกว่า สงครามใหญ่ใกล้ปะทุ อาจจะนำไปสู่ชนวนเหตุสงครามโลกครั้งที่สามถ้ารัสเซียตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์ ประเด็นต่อมาจับตาไบเดนวางยานั่งทำเนียบขาวต่อ ถ้าเกิดสงครามขึ้นตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐไบเดนจะต้องนั่งประธานาธิบดีต่อไป โดยทรัมป์ก็จะต้องเป็นแม่สายบัวรออยู่นอกทำเนียบขาว จู่ๆไบเดนก็ส่งขีปนาวุธพิสัยไกลให้ยูเครนถล่มรัสเซียซึ่งเป็นเส้นแดงที่รัสเซียจะใช้นิวเคลียร์ ดังนั้นต้องจับตาดูให้ดี ถ้ารัสเซียใช้นิวเคลียร์ถล่มยูเครนหรืออังกฤษก็ดีหรือเกาหลีเหนือถล่มญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ก็ดีหรือจีนยึดไต้หวันก็ดี สหรัฐก็จะถือว่าอยู่ในสถานะสงคราม ไบเดนก็จะนั่งทำเนียบขาวต่อไปทรัมป์ก็จะรอเก้อการเมืองอเมริกัน เขาเล่นกันรุนแรงไม่เบา ดังนั้นอย่าเผลอมองข้ามไปเป็นอันขาด ช่วงนี้ต้องจับตาให้ดีว่าสหรัฐ จะถือว่าอยู่ในสถานะสงครามหรือไม่ อีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตาให้ใกล้ชิดก็คือสถานการณ์สงครามในทะเลแดงซึ่งเยเยเมนยิงถล่มเรือบรรทุกเครื่องบิน ไอเซนฮาวและเรือพิฆาตสองลำซึ่งถ้าหากว่าเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือพิฆาตสหรัฐถูกจมก็อาจถือว่าอยู่ในสถานะสงครามได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นสถานการณ์โลก ความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ ที่กำลังส่งผล ให้โลกจะเปลี่ยนแปลงระเบียบไปตลอดกาลหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามและจับตาต่อไปนะครับ สำหรับประเด็นต่อมา ควานหาตัวไอ้โม่งที่ตกลงรับผิดชอบจ่ายค่ารักษาพยาบาลนักโทษเทวดาชั้น สิบสี่ การตรวจสอบไต่สวนกรณีนักโทษเทวดาชั้น สิบสี่ งวดเข้ามาเต็มทีแล้ว ขณะนี้ชัดเจนแล้วว่าไม่มีการส่งเวชเวชระเบียนให้กับปปช.ซึ่งเป็นผลมาจากไม่มีเวชระเบียนเนื่องจาก ในระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น ไม่มีแพทย์ยอมรับเลยแม้แต่คนเดียวว่าเป็นผู้รักษาพยาบาลนักโทษ เมื่อไม่มีแพทย์ตรวจรักษาจึงไม่มีการบันทึกเวชระเบียนเมื่อไม่มีการบันทึกเวชระเบียนจึงไม่มีอะไรส่งให้กับปปช.ข้อเท็จจริงเรื่องนี้น่ายุติลงไปตามนี้ ประเด็นสำคัญที่เหลืออีกประเด็นหนึ่งคือใครเป็นผู้ทำความตกลงกับโรงพยาบาลตำรวจในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ นักโทษชายทักษิณชินวัตรในตอนนั้น เพราะการรับตัวคนป่วยเข้ารับการรักษานั้นจะต้องมีผู้รับผิดชอบจ่ายค่ารักษาพยาบาลซึ่งขณะนี้มีเบาะแสว่ามีค่ารักษาพยาบาลถึง หนึ่งล้านสองแสนบาทหรือหนึ่งล้านแปดแสนบาท ที่จะต้องชำระค่ารักษาพยาบาลค่ารักษาพยาบาลให้แก่โรงพยาบาลตำรวจ ดังนั้นใครเป็นผู้ทำความตกลงรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลรายนี้ซึ่งขณะนี้ก็ยังปกปิดกันอยู่ซึ่งเป็นประเด็นเกี่ยวเนื่องกับการส่งตัวออกนอกเรือนจำและขณะนี้ไม่มีผู้รับผิดชอบในการออกความเห็นทางการแพทย์ว่าคนป่วยจะเสียชีวิตถ้าอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ต่อไป อันจะเป็นเหตุที่จะไปขออนุญาตต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ส่งตัวออกไปนอกเรือนจำได้ และไม่มีหมอเลยแม้แต่คนเดียวยอมรับว่าเป็นผู้ตรวจรักษาและให้ความเห็นให้ส่งตัวออกไปนอกเรือนจำตัวใครตัวมัน เพ่นได้เพ่นก่อนแล้วกันนะครับ นี่ประเด็นสืบเนื่อง นักโทษชายชั้นสิบสี่ ประเด็นต่อมาจับตาเหลืออีกเจ็ดสิบวันก็เป็นที่ยุติว่าสนามกอล์ฟอัลไพน์ จะเป็นที่ธรณีสงฆ์หรือไม่ ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่ธรณีธรณีสงฆ์นายกอุ๊งอิ๊งก็จะตกเก้าอี้ฐานขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงแบบเดียวกันกับคุณปารีณาไกรคุปต์และอีกหลายคนหลังจากกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ ทั้งๆที่ศาลไม่เคยพิพากษาว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ โดยอาศัยคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาเท่านั้น แต่มีผลทางปกครองให้ลูกบ้านจัดสรรอัลไพน์หลายร้อยหลังคาเรือนและสนามกอล์ฟอัลไพน์ต้องฟ้องคดีต่อศาลปกครองภายในเก้าสิบวันซึ่งขณะนี้เหลืออีกเจ็ดสิบวันถ้าไม่ฟ้องก็ถือว่าเป็นอันยุติ และที่ดังกล่าวก็จะเป็นที่ธรณีสงฆ์ กรณีก็จะกลายเป็นว่าสนามกอล์ฟอัลไพน์ซึ่งนายกอุ๊งอิ๊งเคยเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้น ถือครองที่ดินธรณีสงฆ์ก็จะขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพราะขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงการเดินหมากเพิกถอนเอกสารสิทธิสนามกอล์ฟอัลไพน์ของกระทรวงมหาดไทยครั้งนี้จึงหนักหน่วง รุนแรงยิ่งนักข้อสำคัญคือใช้มาตรฐานคนละอย่างกับที่ดินเขากระโดง ซึ่งมีการเล่นลิเกถือครองที่ดินของการรถไฟที่ทรงพระราชที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าทรงพระราชทานไว้ต่อไป โดยไม่ใยดีต่อการทำลายความยุติธรรมและระบบกฎหมายและคือแปรบ้านเมืองเลยนี่แหละที่โบราณท่านว่าไม่มีธรรมะในหมู่โจร ประเด็นต่อมา ตั้งประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยสอลากยาวกิตติรัตน์นาละยอนนาละนองเจอต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ วันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิตติรัตน์นาละนองเจอต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญสอยเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรณีแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีทำเนียบผวาตั้งประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ง่าย สอลากยาวเกินหนึ่งสัปดาห์เตรียมขอความเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม เข้มก่อนเข้าครม.นำชื่อขึ้นทูลเกล้า สำนักข่าวอิสรารายงานว่า สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คณะกรรมการคัดเลือกประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย ที่มีนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์อดีตปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานมีมติเสียงข้างมากจำนวนสี่เสียงจากทั้งหมดเจ็ดเสียง เลือกนายกิตติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย โดยขั้นตอนต่อไปคณะกรรมการคัดเลือกจะนำรายชื่อนายกิตติรัตน์ ณ ระนองเสนอให้นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรี เห็นชอบก่อนจะนำชื่อขึ้นทูลเกล้าแต่งตั้งต่อไป รายงานข่าวแจ้งว่าอย่างไรก็ตามการประชุมครม.เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานายพิชัยชุนหวชิระให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าร่วมประชุมครม.ว่าการประชุมครม.ในวันนี้ยังไม่มีการเสนอชื่อประธานธนาคารแห่งประเทศไทยให้ครม.เห็นชอบเนื่องจากยังไม่ได้รับหนังสือผลการพิจารณา ผลการพิจารณาเห็นชอบบุคคลที่เหมาะสมให้ดำรงตำแหน่งประธานธนาคารแห่งประเทศไทย จากคณะกรรมการคัดเลือก แหล่งข่าวระดับสูงทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยสำนักข่าวอิสราถึงกรณีดังกล่าวว่า เนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในตอนนั้นสิ้นสุดลงเฉพาะตัว กรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ประกอบกับเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจและมีคำวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในสังคม คงจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ดังนั้นหากมีการนำ รายชื่อประธานธนาคารแห่งประเทศไทยมาให้ครม.พิจารณา คาดว่าจะใช้เวลาในการขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนนำเข้าที่ประชุมครม.ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้เกิดความรอบคอบทั้งคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเป็นประธานบอร์ด แบงก์ชาติ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนเมื่อครั้งนายนายเศรษฐาแต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีดังนั้นจึงต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคณะรัฐมนตรีทั้งคณะและนายกรัฐมนตรีมากที่สุดในการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าแหล่งข่าวระดับสูงทำเนียบรัฐบาลระบุ รายงานข่าวเพิ่มเติมจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวส่งผลให้การแต่งตั้งรัฐมนตรีในรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรมีความรอบคอบในเรื่องการตรวจสอบประวัติมากขึ้นกว่าเดิมมาก รวมถึงตำแหน่งข้าราชการการเมืองด้วย โดยมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้วางแนวทางการแต่งตั้งข้าราชการการเมือง โดยให้ทุกส่วนราชการที่เสนอแต่งตั้งข้าราชการการเมืองดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่จะเสนอแต่งตั้ง โดยจะดำเนินการรับรองคุณสมบัติตามแบบรับรองประวัติบุคคลประกอบการพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการการเมือง ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตราสี่วงเล็บแปดวงเล็บยี่สิบจำนวนสิบสี่ข้อ รวมทั้งให้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติจากหน่วยงานเจ็ดหน่วยงานได้แก่สำนักงานศาลยุติธรรม สอง กรมบังคับคดี สาม สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สี่ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ห้า สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และ เจ็ด สำนักงานคณะกรรมการ กำกับ หลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ นี่เป็นความคืบหน้า การ เสนอชื่อแต่งตั้งบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ติดตามข่าวก็ได้ทราบข่าวแล้วว่าคณะกรรมการสรรหา เจ็ดคนมีมติ สี่ต่อสามเสียงเลือกคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง เป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยคนต่อไป แต่ต้องมาลุ้นมาดูว่าคุณสมบัติจะผ่านหรือไม่ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ประธานบอร์ดแบงก์ชาตินั้น สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะ มีอำนาจหลากหลายประการซึ่งคลิปก่อนๆผมได้แจ้งไว้แล้ว เพราะฉะนั้นต้องติดตามและจับตา ทำไมสี่อดีตสี่ผู้ว่าแบงก์ชาติถึงทำหนังสือคัดค้านเพราะไม่อยากให้ คนที่เคยยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมือง เคยสนิทสนมกับ คุณทักษิณชินวัตร เคยสนิทสนมกับนักการเมือง เคยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนั้นมาเป็น ประธานบอร์ดแบงก์ชาติ เพราะ ต่างประเทศจะขาดความเชื่อมั่นเสถียรภาพเงินทุนสำรองระหว่างประเทศจะสั่นคลอน เพราะนักการเมืองย่อมสนองพรรคการเมือง โดยไม่คิดถึงวินัยการเงินการคลังความมั่นคงด้านอธิปไตยทางการเงินของประเทศเพราะฉะนั้นประเด็นนี้น่าติดตามและจับตาดูต่อไป ผมเชื่อว่าประเทศไทยศักดิ์สิทธิ์มีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง ผมเชื่อว่าประเทศไทยเรา ต้องอยู่อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไปวันนี้ ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ ย้ำอีกประเด็นสุดท้ายพลังประชาชนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ